เครื่องชงกาแฟอัตโนมัติ อึดถึกทน ชงต่อเนื่องได้ 200 แก้วแบบไม่ต้องพัก เหมาะกับธุรกิจทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร คาเฟ่ โรงแรม กับ S9 Commercial ครับ เครื่องชงกาแฟอัตโนมัติ ULKA S9 Commercial สามารถชงได้สูงสุด 22 เมนู และยังชงชาไทยได้อีกด้วย ด้านบนนะครับสามารถใส่เมล็ดกาแฟได้สูงสุด 750 กรัม และด้านหลังยังสามารถใส่น้ำได้สูงสุดถึง 1.8 ลิตร และยังต่อน้ำได้สูงสุดถึง 3 ระบบด้วยกัน ตัวเครื่องยังมีระบบ steam นม auto มีโหมดล้างเครื่องอัตโนมัติ และยังมีโหมดล็อกโปรไฟล์ได้อีกด้วย ก่อนอื่นมาดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นกันก่อนดีกว่าครับ เครื่องรุ่นนี้สามารถชงได้สูงสุด 22 เมนูด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่กดทั้ง 22 เมนูให้ดูกันเลย ว่าแต่ละเมนูเนี่ยใช้เวลากันเท่าไหร่บ้าง และแน่นอนครับว่าบ้านเราเป็นเมืองร้อน ไม่ว่าจะทำทานเองหรือว่าทำขายก็สามารถทำได้ตามสูตรนี้ได้เลยครับ
มาครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาชงนะครับเมนูจากเครื่อง S9 Commercial นะครับผมเมนูที่จะชงวันนี้เลยก็คือเอสเปรสโซ่นะครับนม mix ส่วนผสมนม mix นะของสูตรทางร้านนะครับผมจะมีนมข้นจืดและนมข้นหวานนะครับสัดส่วน1 ต่อ 1 ครับทำไมผมถึงทำนม mix นะครับเพื่อช่วยลดเวลานะครับผมต่อไปนะครับก็จะมีในส่วนของกาแฟนะที่เราสกัดจากเครื่อง S9 นะครับผมก็เราจะดึงมาอยู่ที่ประมาณ 2-3 ช็อตนะครับถ้าเป็นสูตรเข้มข้นพรีเมียม extra อะไรก็แล้วแต่เราจะใช้ประมาณ 3 ช็อตนะครับผมต่อไปนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับเมนูนี้นะก็จะเป็นนี่เลยนมข้นจืดนะครับต่อไปเลยนะครับเราก็จะมาผสมกันนะครับสิ่งแรกที่เราต้องการนะก็คือนี่กาแฟครับวันนี้กาแฟเราดึงมาที่3ช็อตนะครับนี่ต่อไปนะครับก็จะเป็นนม mix นะครับที่เราจะใช้ในส่วนของการให้รสชาตินะ นมข้นจืดนะครับเพื่อเพิ่มความหนักของเมนูนะก็ใส่เข้าไป โอ้ยพอดีเป๊ะเลยสูตรนี้นะเราใช้กับแก้วนะครับอยู่ที่ 16-18 ออนซ์นะครับผมน้ำแข็งที่เราใช้วันนี้นะน้ำแข็งทรง crescent cube นะครับหรือว่าทรงเสี้ยวพระจันทร์นะครับของเครื่องน้ำแข็งรุ่น 45M ครับโอเคเสร็จแล้วเราคนครับ ไม่นานนะโอ้สีนี้ได้นะสีได้นะ โอเคเสร็จแล้วนะครับเราก็เทใส่แก้วเลยปุ๊บ อ่ะเป็นไงครับเรียบร้อยนะครับเอสเปรสโซ่ ต่อไปเลยนะครับเมนูอเมริกาโน่ครับผมง่ายๆเมนูนี้นะครับวิธีการนะครับขั้นตอนมีอะไรบ้างหนึ่งเลยเรากดนะครับเอสเปรสโซ่นะครับ double จากเครื่อง S9 Commercial นะมา2ช็อตนะครับผมน้ำเปล่านะครับถ้าเป็นน้ำเย็นเนี่ยดีมากเลยนะครับใช้น้ำประมาณ 90-100 ml นะครับนี่มี3อย่างง่ายๆวิธีการเลยนะครับผมคือเราต้องใส่นะครับตัวกาแฟลงไปก่อน โอเคแล้วก็ตามด้วยน้ำนะครับ90 ml นะครับผม แล้วเราก็คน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 โคเลโคเลเสร็จแล้วครับ ปิดฝาครับ เสิร์ฟครับ เมนูต่อไปเลยคือชาไทยนะครับผมชาไทยเนี่ยผมจะดึงอยู่3ช็อตนะครับหรือประมาณ90 ml นะครับแล้วก็ผมจะใช้นม mix นะครับอยู่ที่ประมาณ50นะครับ ml เหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนของนมข้นจืดนะครับเราจะใช้อยู่ที่ประมาณนะครับอยู่ที่20 ml นะครับแต่ที่เพิ่มเติมหรือพิเศษไปมากกว่านั้นนะครับเราจะมีฟองนมด้วยนะครับเริ่มต้นเลย steam นมไว้ก่อน เสร็จแล้วเรามาปูพื้นนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเรามาผสมตัวชาไทยกันนะครับนี่นมมิกเราใส่ไปเลย โอ้โหสีโหดมากนะครับต่อไปนะครับนมข้นจืดนะฮะ เสร็จแล้วครับแล้วเราก็คนครับ คนให้เข้ากัน ต่อไปเรามาผสมกันครับ เทเข้าด้วยกันนะครับปุ๊บ ปุ๊บนี่เราก็ top ด้วยฟองนมนะอีกนิดนึงปื๊ดเพิ่มความนัวนะ โอเค ปุ๊บ ปิดฝาฮะ อ่ะฟรึบ โอเคนอกจากชงชาไทยได้แล้วนะครับก็สามารถชงชาเขียวนะครับหรือว่าเมนูผงที่มีลักษณะเป็นผงหยาบนะครับไม่ละเอียดจนเกินไปได้อีกด้วยนะครับผมเมนูนี้นะครับผมสกัดนะครับชาเขียวจากเครื่องชงออโต้ S9 Commercial นะเราจะมาทำเมนูปั่นกันนะครับผม วิธีทำนะครับผสมให้เสร็จเลยนะครับ เราจะเบิ้ลนะครับในส่วนของวัตถุดิบมากกว่าเดิม1เท่านะ มาเดี๋ยวเราใส่น้ำแข็งไปครับ1แก้วนะครับไม่พอครับถ้าเมนูปั่นนะเราต้องใส่ประมาณ1แก้วครึ่งนะครับ เรายังไม่ใส่ตัวนี้เลยนี่นะครับนมข้นจืด 40 ml ใส่ไปนะครับเสร็จแล้วเรามาปั่นกันครับ เครื่องนี้เครื่องปั่น blender นะครับผมสามารถปั่นเครื่องดื่มได้ถึงขั้นเนื้อสมูทตี้เลยนะครับเอาอยู่นะครับทนแรงนะครับมา เงียบด้วยนะ ปุ๊บเปิดฮะโอเคมาเลือกโหมดกันนะครับแล้วก็กด เรียบร้อยครับมาสมูทตี้ไหมเดี๋ยวมาดูกันนะ นี่ เราก็มาแต่งเขานะ จุดๆใส่แก้ว เหมือนไอศครีมเลยครับ เสร็จครับชาเขียว by ULKA เป็นยังไงกันบ้างครับนี่เมนูต่างๆที่มาจากเครื่อง S9 Commercial นะครับผมถ้าอยากดูคลิปเต็มนะหรือว่าอยากดูสูตรต่างๆนะสามารถกลับไปดู ในคลิปก่อนหน้านี้ได้นะเราได้ทำลงไปแล้วนะครับผมก็จบกันแล้วนะครับกับการชงเครื่องดื่มนะครับเครื่องชงกาแฟ S9 Commercial ครับผม
หากคุณกำลังตัดสินใจซื้อเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติ S9 Commercial วันนี้ผมจะพาไปดูตั้งแต่ขั้นตอนการแกะกล่องกันเลยครับ เมื่อได้รับสินค้าแล้วนะครับ แนะนำให้บันทึกวิดีโอเพื่อตรวจสอบดูว่ามีจุดไหนเสียหายบ้าง และแน่นอนครับว่าตอน test และตอนแพ็คสินค้า ผมมีวิดีโอส่งให้กับลูกค้าด้วย และในระหว่างจัดส่งถ้าเกิดสินค้าได้รับความเสียหาย ไม่ต้องห่วงเลยครับ เดี๋ยวผมจัดการเรื่องนี้เอง แต่ร้านอื่นน่ะเขาไม่ช่วยคุณแบบนี้นะ ห้ามลอกฟิล์มตัวเครื่อง หรือทิ้งกล่องในช่วงระยะเวลาการเคลมสินค้า 1 เดือน และสามารถลงทะเบียนการรับประกันโดยการสแกน QR Code จากใบการลงทะเบียนได้เลยครับ หลังจากนั้นให้เรากรอกข้อมูลการลงทะเบียน หรือดูคลิปโดยการสแกน QR Code ตามมุมนี้ได้เลยครับ หน้าจอเป็นแบบสัมผัสขนาด 7 นิ้ว ใช้งานง่าย ปรับการใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นปริมาณผง ปริมาณน้ำ อุณหภูมิน้ำ ปริมาณนม ปริมาณฟองนม ตั้งค่าโปรไฟล์ได้มากกว่า 10 โปรไฟล์ ใครชอบรสชาติแบบไหนก็สามารถตั้งค่าได้เลย และยังสามารถล็อกโปรไฟล์ให้เป็นหน้าจอหลักได้อีกด้วย และยังมีสูตรกาแฟในตัวเครื่องให้อีก 18 สูตรด้วยกัน สามารถล้างเครื่องอัตโนมัติได้ทั้งหมด 4 โหมด ล้างบล็อกชง ล้างบล็อกชงด้วยผงล้างคราบ ล้างหัวจ่ายนม ล้างทั้งระบบด้วยผงล้างตะกัน และยังสามารถใช้โหมด Eco ที่สามารถตั้งเวลาปิดเครื่องอัตโนมัติได้อีกด้วย ตัวเครื่องสามารถเปลี่ยนภาษาได้ถึง 10 ภาษาด้วยกัน และยังสามารถเปลี่ยนหน้าจอได้ตามธุรกิจของคุณลูกค้าอีกด้วยครับ ก็อย่างที่บอกไปแหละครับว่าเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติ S9 Commercial สามารถชงได้สูงสุด 22 เมนู และแต่ละเมนูเนี่ยก็ยังสามารถปรับการตั้งค่าได้อย่างอิสระอีกด้วยครับ มาดูวัสดุภายนอกของตัวเครื่องกันครับ ตัวเครื่องนะครับทำจากวัสดุพลาสติก ABS แข็งแรงทนทานไม่ลามไฟ ขนาดของตัวเครื่องนะครับจะอยู่ที่กว้าง 36 ยาว 46 และสูง 56 เซนติเมตรครับ ตัวเครื่องนะครับมีน้ำหนักเพียง 16 กิโลกรัม ด้านบนนะครับเป็นจุดอุ่นแก้วนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเอาแก้วนะครับมาพักอุ่นไว้ได้ตลอดเวลาพร้อมเสิร์ฟให้กับลูกค้าในทันทีครับ ถัดมานะครับจะมีกล่องบรรจุเมล็ดกาแฟนะครับซึ่งใส่ได้สูงสุดถึง 750 กรัม หรือตีเป็น 75 ช็อตนะครับและยังเหมาะกับเมล็ดกาแฟตั้งแต่คั่วกลางคั่วเข้มเป็นต้นไปครับ และการใส่เมล็ดกาแฟทุกครั้งนะครับ เราจะแนะนำให้มีการปรับเฟืองบดทุกครั้งนะครับ หากปรับตามเข็มนาฬิกานะครับ จะได้ผงกาแฟที่หยาบ และหากปรับทวนเข็มนาฬิกานะครับ ก็จะได้ผงกาแฟที่ละเอียด ซึ่งหากเราปรับได้พอดีนะครับ ก็จะทำให้กาแฟที่ออกมานะครับ รสชาติ perfect ครับ ตัวเฟืองบดนะครับเป็นสแตนเลสนะครับคมแข็งแรงไม่ขึ้นสนิมนะครับและภายในตัวเครื่องนะครับก็มี 2 หม้อต้มด้วยกัน ซึ่งสามารถชงกาแฟได้มากกว่า 200 แก้วแบบไม่ต้องพัก การพักคืออะไรเราไม่รู้จักจริงๆครับ ปั๊มของเรานะครับเป็น Creme ULKA จากอิตาลีแท้ๆนะครับซึ่งมีแรงดันบาร์สูงสุดถึง 19 บาร์ด้วยกันครับกาแฟที่ออกมามี crema ที่สวยงามเข้มหอมอร่อยเข้มข้นแน่นอนครับ และอย่างสุดท้ายนะครับจะเป็นถังบรรจุน้ำนะครับซึ่งสามารถใส่น้ำได้สูงสุดถึง 1.8 ลิตรด้วยกันครับและเครื่องเองนะครับยังสามารถที่จะต่อน้ำได้ 3 ระบบ อย่างแรกนะครับ ก็คือกล่องใส่น้ำนะครับอย่างที่2ครับเครื่องสามารถต่อกับเครื่องกรองน้ำได้ และอย่างสุดท้ายนะครับสามารถดูดน้ำจากถังได้ครับ แต่คุณไม่ต้องเชื่อผมหรอก ถ้าอยากรู้ว่า S9 Commercial มันดียังไงอ่ะ นี่ไปฟังเสียงลูกค้าจริงกันเลย
บริการดีแล้วก็สอนการใช้งานแล้วก็ชอบเครื่องก็เลยตัดสินใจซื้อเลย
เฮ้ย เออว่ะทำง่ายเนาะ
การบริการหลังการขายค่ะที่เวลาเครื่องมีปัญหาก็สามารถแบบโทรเรียกมาได้เลย
จะขายกาแฟโดยที่ให้ คุณภาพของกาแฟ
คงที่
คงที่และไม่ได้ด้อยตัดสินใจใช้แบบนี้ง่ายๆสบายใจ
เฮ้ยสะดวกดีนะครับ มันสะดวกแล้วก็มันทำให้การทำกาแฟรวดเร็วนะฮะแล้วก็แน่นอนทุกแก้ว
ในส่วนของการล้างเครื่องนะครับ ผมจะแบ่งออกเป็น 3 ระยะด้วยกัน ระยะแรกนะครับคือการล้างแบบรายวัน ระยะต่อมานะครับจะเป็นการล้างแบบรายเดือน และอย่างสุดท้ายครับจะเป็นการล้างแบบรายปีนะครับ ซึ่งอย่างแรกเลยนะครับ การล้างแบบรายวันนะครับ เมื่อเราใช้งานไปแล้วทั้งวันนะครับ และตอนเย็นเราปิดร้านใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะเอาชิ้นส่วนต่างๆนะครับออกมาล้างได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นถาดหน้านะครับ ตัวจ่ายกาแฟ นะครับ กล่องน้ำทิ้งนะครับ กล่องใส่กากกาแฟ แล้วก็ภายในตัวเครื่องนะครับ พวกกล่องใส่กากกาแฟนะครับบล็อกชงนะครับ ทั้งหมดนี้ครับเราสามารถที่จะเอาไปล้างได้เลย ซึ่งการล้างก็ง่ายๆนะครับ เราแค่นำพวกอุปกรณ์ทั้งหมดที่ผมกล่าวไปนะครับ เอาไปล้างไว้ที่ซิงค์นะครับ เมื่อล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แค่หาผ้านะครับ เช็ดให้หมาดๆนะครับ หลังจากนั้นก็เอาตัวบล็อกชง แล้วก็กล่องใส่กากกาแฟใส่ลงไปให้เรียบร้อยนะครับ แต่ก่อนจะใส่มีนิดนึงนะครับ เราเช็คภายในห้องเครื่องก่อนนะครับ ว่ามีเศษกาแฟหลงเหลือบ้างหรือเปล่า ถ้ามีนะครับ ให้เราหาผ้าชุบน้ำนะครับ และแปรงปัดนะครับ มาทำความสะอาดภายในให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ตัวบล็อกชงและตัวกากกาแฟได้เลยครับ ถัดมานะครับจะเป็นการล้างแบบรายเดือนนะครับ ซึ่งการล้างแบบรายเดือนนี้นะครับจะเป็นการล้างระบบภายในนะครับ เพราะเมื่อเวลาเรามีการใช้งานเครื่องไปสักระยะหนึ่งแล้ว หรือว่าประมาณ 1 เดือนเนี่ยครับภายในปั๊มนะครับและระบบส่งน้ำต่างๆนะครับก็จะมีพวกคราบตะกันไปก่อนนะครับ ซึ่งคราบตะกันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับคราบตะกันนะครับก็จะมาจากน้ำนะครับ เพราะว่าภายในน้ำเนี่ยเขาก็จะมีแร่ธาตุต่างๆนะครับ พอเราใช้งานไปสักพักหนึ่งครับก็จะก่อให้เกิดเป็นตัวคราบตะกันนะครับ และเจ้าตัวผงล้างตัวนี้นะครับULKA 87นะครับเป็นผงล้างตะกันนะครับ ไม่มีสีไม่มีกลิ่น ไม่มีคราบนะครับ ไม่อันตราย food grade ด้วยครับผม โดยวิธีการก็ง่ายๆนะครับ ตัวผงล้างตะกัน1ซองนะครับจะเท่ากับน้ำ1ลิตร และกล่องใส่น้ำด้านหลังของตัวเครื่องนี้นะครับจุอยู่ที่ 1.8 ลิตร เพราะงั้นจะแนะนำให้ใช้ผงล้างตะกัน2ซองเลยครับ วิธีการก็คือให้เราใส่น้ำร้อนนะครับไปที่กล่องน้ำด้านหลังนะครับ หลังจากนั้นเราเทผงล้างตะกัน2ซองลงไปนะครับ คนให้เข้ากัน คนจนกว่ามันจะใสนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วให้นำมาใส่ตรงจุดเดิมนะครับ หลังจากนั้นไปที่โหมดตั้งค่านะครับ ซึ่งจะอยู่มุมขวาบนของหน้าจอ กดปุ่มล้างเครื่องนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ 30-40 นาทีนะครับ ตัวน้ำตะกันนะครับที่เราใส่ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะผ่านตามท่อต่างๆ และไปกัดเซาะตัวคราบตะกันที่เกาะอยู่นะครับ แต่เนื่องจากว่าเรามีผง 2 ตัวด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นผง ULKA 87 แล้วก็ผง ULKA 88 นะครับ ตัว 87 จะเป็นตัวล้างคราบตะกันนะครับ ส่วนตัว 88 นะครับจะเป็นตัวล้างคราบมันนะครับ วิธีการในการล้างก็จะเหมือนกันครับ ผมจะเรียงไทม์ไลน์ง่ายๆก่อนเลย ก็คือว่าเราล้างตะกันก่อน 1 รอบนะครับ หลังจากนั้นให้เราล้างน้ำเปล่าอีก 1 รอบนะครับ และอีกครั้งหนึ่งให้เราล้างด้วยผงล้างคราบมัน 1 รอบนะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับให้เราล้างน้ำเปล่าอีก 1 รอบนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ และอย่างสุดท้ายนะครับ การทำความสะอาดแบบรายปี ลูกค้านะครับสามารถส่งเครื่องมาสปาแพ็กเกจกับทาง ULKA Care ได้เลย เราทำความสะอาดให้ทุกซอกทุกมุม เครื่องเหมือนใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วประกัน ULKA Care มีอะไรบ้าง ไปฟังจากปากเยี่ยมกันเลยครับ
สำหรับการรับประกันของตัวเครื่องนะครับ รับประกันเมนบอร์ด 3 ปี และรับประกันอะไหล่ 1 ปี หรือ 10,000 แก้ว อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนกันนะครับ และหากหมดประกันไปแล้ว ไม่ต้องกังวลไปครับ ทาง ULKA ดูแลลูกค้าจนชั่วฟ้าดินสลาย มีอะไหล่ support ตลอดอายุการใช้งาน ไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอน และหากอยากรู้เกี่ยวกับข้อมูลการรับประกันเพิ่มเติม สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใบลงทะเบียนการรับประกัน หรือสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้เลยครับ
และสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจสินค้าตัวนี้สามารถทักมาสอบถามได้ตามช่องทางนี้เลยครับ และถ้าเกิดอยากมาดูสินค้าตัวจริง สามารถมาดูได้ที่ ULKA เลยครับผม และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ULKA เพราะเราไม่ทิ้งลูกค้าดูแลตลอดชีวิต